สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map All Star Tower Defense นะครับ วันนี้พี่จะมารีวิวเจ้า Orb ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ในคลิปอัปเดตที่แล้วเนี่ย พี่ได้ลองรีวิวเจ้า Quake Orb กับ Dead Orb ไปแล้ว แต่ทีเนี้ยคลิป เอ้ยไม่ใช่คลิปสิ คอมพี่มีปัญหา ทำให้คลิปช่วงที่พี่รีวิว Orb เนี่ยช่วงท้ายอ่ะมันกระตุก เราก็เลยได้ได้ยินแค่เสียงพี่นะอ่ะเพราะคอมพี่มันเออเออไงไม่รู้พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นอะไรอ่ะฉะนั้นวันนี้พี่จะมารีวิว Orb ที่เหลือกันอ่ะแต่สอง orb นี้ก็คือเดี๋ยวค่อยรีวิวใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกันประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะไปลงโหมดใหม่ด้วยอ่ะแล้วก็มันต้องใช้เจ้าโคนันแบกนะครับไม่งั้นพี่จะรีวิวให้ดูอยู่ อย่างที่บอกไปเลยว่า orb ของคิระเนี่ยเมื่อใส่ให้ไลท์คิระแล้วเนี่ยโคตรโกงเลยนะครับ damage หกแสนสี่หมื่นสี่พันเลยนะ buff damage ด้วยนะครับ นี่แล้วก็ orb ของ Quake Orb เนี่ยพี่ไม่แนะนำให้ craft เท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่า orb ของ เจ้าหนวดขาวเนี่ยไม่ได้ดีมากนะครับ นี่มันจะมี orb ที่ใช้ God Tear หรือเนี่ยไอ หยดน้ำเนี่ย อ่า พันสองกับพันหนึ่งแล้วก็แปดร้อยนะครับนี่เห็นไหม แนะนำให้เราเก็บจนกว่าจะได้ Dead Orb นะครับ เพราะว่าเจ้า Dead Orb เนี่ยมีความสำคัญมากนะครับใน สำหรับให้คีระนะ ถ้าใครมีคีระแล้วก็ฟาร์ม damage ยังไม่ตันนะครับ นี่เลย Dead Orb เลย ต่อมา orb ที่พี่แนะนำให้ craft นะครับ นี่เป็น Blue Eye Orb นะครับนี่ เป็น orb ที่ดีที่ดี orb หนึ่งเลยนะ นอกนั้นเป็น orb เฉพาะตัวนะครับ แล้วก็ orb Blue Eye เนี่ยใส่ให้ตัวอะไรก็ได้นะครับ เป็นการบวก เอ่อเนี่ยระยะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนหน้านี้มันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเขา nerf ไปแล้วนะ เนื่องจากว่ามันโกงเกินนะครับ นี่ นี่เลย นี่ พวกนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหม orb พวก Snow Orb Snow Orb นี่ของลูลูลูเคียนะครับซูเคียเนี่ยลูเคียหกดาวนะ The Hawk Orb ก็คือของมีฮอกนะครับ เห็นไหม เพิ่ม damage ของ The Hawk เนี่ย เดี๋ยวพี่จะบอกนะ พี่บอกไปในคลิปที่แล้วแล้วแหละ ก็คือ มันจะบวกทั้ง damage base แล้วก็ damage เอ่อ damage ต่อต่อเวลด้วยนะ ต่อการอัพหนึ่งครั้ง มันก็จะบวกเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เลย อ่ะเดี๋ยวพี่เข้าไปในเกมให้เลยก็แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับบวกกับ buff damage ด้วยนะ แต่ว่าตัว unit พี่อ่ะมันเวลแค่ยี่สิบนะครับ แล้วก็ นี่ The Pad พี่ก็เวลแค่สี่สามนะอ่ะนี่เห็นไหมมีฮอกพี่ห้าเจ็ดเอง พี่ยังไม่มีเวลาไปทำนะครับ เพราะว่าช่วงนี้พี่นอนน้อย พี่ต้องรีบนอนนะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวแปดสิบยังไงพี่อาจจะลองเล่นใน live stream แล้วกัน โอเค เดี๋ยวตัดเข้าไปในเกมเลยกัน เดี๋ยวตัดเข้าไปในเกมเลยแล้วกันครับ ลิ้นพันอีกแล้ว โอเค เราเข้ามาอยู่ในเกมกันแล้ว นี่เลยครับ อันนี้พี่มาฟาร์มเงินไว้ก่อน แล้วก็เพิ่งอัดนะ นี่ วิธีเล่นต้นเกมก็พี่ต้องใช้โคนันนะครับ ไม่งั้นมันตีตัววิ่งไม่ทันนะ อ่ะ ประมาณนี้เลย แต่ถ้าใครมีพวกไอ้ orb พวกเนี้ย พี่ว่าก็น่าจะมีตัวกันเยอะแล้วแหละ เนื่องจากว่าเป็น orb ที่หายากอยู่นะตอนนี้นะครับ ของทำตอนนี้มันทำยากกว่าตอนแรกนะ ตอนที่พี่นั่งฟาร์ม อ่ะ แต่ก็อาจจะยังมีเซิร์ฟที่ใช้ของแค่ฟาร์มแค่สองร้อยอยู่นะ อ่ะ ลองหาดูแล้วกัน อ่ะ ประมาณนี้เลย เรามาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับสำหรับ เดี๋ยวพี่ขอขายตัวนี้ก่อน ก็คือเจ้า ลูเคียหรือซูเคียนั่นเองนี่ ตีติดน้ำแข็งนะครับนี่ชึบเนี่ยตีติดแข็งนะนี่เลยเห็นไหม นี่เลยครับ เห็นไหมนี่เลยปรับตีรันแล้วกัน ตีสามวินะครับเริ่มแรกนะแล้วก็ damage base มันจะเพิ่มนะครับเนี่ยสามร้อยยี่สิบเอ็ด อัพหนึ่งขั้นนะครับบวก damage หนึ่งร้อยสิบเก้าอ่ะแล้วก็จะคูณประมาณพันเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า ชึบนี่เห็นไหมขึ้นเป็นพันแล้วนะ นี่คือขึ้นเป็นพันแล้วนะครับอัพแค่ขั้นเดียวนะครับนี่เลยพันหกร้อยสามสิบ เพราะว่าใส่ orb นะนี่เลย orb orb ของลูเคียนะครับเป็น orb snow orb เออนี่ ต่อมาอัพขั้นที่สองนะครับใช้ สองพันห้าร้อย เป็น เอ โอ อี ฟรีละเพิ่มเพิ่มเวลาการตีสามวิ ชึบ นี่ ก็จะตีเป็น full เอ โอ อี นะครับนี่ตี สองพันเก้าร้อย เลยนะเห็นไหม แล้วก็ตีติดแข็งด้วย แต่มันจะทับกับหนวดดำนะครับเหมือนกันเลย ต่อมาเป็นขั้นที่สามนะครับ ไอเวฟใช้ตังหนึ่งพัน แล้วก็เพิ่ม damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแล้วก็คูณตาม orb ของมัน ชึบนี่เลยเห็นไหมเป็น สี่พันเก้าร้อย นะครับจาก สองพัน เอ้ย สองพันเก้าร้อย เป็น สี่พันเก้าร้อย แล้ว นี่ต่อไปขั้นที่สี่นะครับใช้ตังพันห้า damage บวกอีกหนึ่งร้อยสิบเก้าหน่วยชึบนี่ นะ เนี่ยเอ่อมันจะไม่ได้บวกตามขั้นที่มันบอกตรงนี้นะครับแต่มันจะบวก ที่มันบวกเกินขั้นที่มันบอกตรงนี้เพราะว่าใส่ orb น้ำแข็งมานี่ orb น้ำแข็งนี่เลยเป็น snow orb นี่เลย อัพขั้นที่ห้านะครับใช้ตังสองพันนะครับบวก damage สองร้อยสามสิบ แปด สองร้อยสามสิบแปดแล้วก็บวกระยะอีกสิบนะครับเป็นชื่อ skill เป็นบิ๊กคุยบิ๊กคุยคืออะไรเนี่ย ชึบอัพอัพเลยชึบนี่ตี แปดพัน แล้วนะครับ แปดพันแปด นะ แปดพันแปด นี่ตีเป็นแค่กาวนะครับสำหรับ เจ้าลูเคียนี่เห็นไหมอัพขั้นสุดท้ายใช้ สองพัน นะครับอัพขั้นที่หกนะใช้เงิน สองพัน บวก damage สี่ร้อยสิบหกนะครับแล้วก็ตีติดแข็งเหมือนเดิมกดอัพเลยครับชึบนี่เห็นไหม อันนี้เวลยี่สิบนะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับใส่ orb นะแล้วก็มันตีติดน้ำแข็งนะครับอย่าลืมนะ นี่เลย แล้วเดี๋ยวพี่จะลอง buff ให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวพี่ขอดีลองมา buff ชึบ เดี๋ยว อ่าประมาณนี้แล้วกัน โอเค ในรอบที่แล้วพี่ ลอง buff ให้ไรดูดูกับไรอย่างนี้ไปน่าจะปรับผิดพลาดนิดหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วย แต่อย่างที่พี่บอกไปครับ damage ประมาณหกแสนนะนี่เลย buff เลยเดี๋ยวพี่เริ่ม buff เลยแล้วกันชึบ ชึบนี่ แล้วชึบเลยครับ damage จากหมื่นสามน่าจะเป็น เนี่ยสี่หมื่นเลยนะ ตีสี่หมื่นนะครับระยะไอตีสี่หมื่นตีหกวิระยะสามสิบห้าแล้วก็ ตีแค่หกวินะครับตีติดแข็งเลยนะใช้เงินอัพประมาณทั้งหมด รวมค่าวางตัวด้วย ทั้งหมดจะเป็นหนึ่งหมื่น อ่าหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยหรือเปล่าหนึ่งหมื่นสามร้อยไม่ใช่หนึ่งหมื่นสองสามร้อยสิหนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบ นี่เห็นไหม นี่หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบนะครับนี่ ติดติดแข็งเลยนะ อ่ะ เรามาดูที่ตัวต่อไปกันเลยครับก็คือเจ้าเพนนี่เพนตัวนี้นี่นะครับ วางครั้งแรกนะครับ base damage นี่เห็นไหม เป็น สองร้อยสี่สิบแปด แต่ว่า damage จริงๆก็คือมันเป็น เก้าสิบเก้า นะครับสำหรับเวลเวล สี่สิบสาม ตีเป็นเอ่อไม่ใช่ เอ โอ อี เป็นเป้าเดี่ยวอ่ะ ตีสามวินะชึบ อัพไปหนึ่งขั้นนะครับ ใช้ สามร้อยสามสิบ บวก damage หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับ บวกกับใส่ orb มาบวก damage เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะชึบกดอัพเลยนี่เห็นไหม เป็นพันหกแล้วนะครับพันหกร้อยหกสิบแปดตีสามวิเหมือนเดิม อัพขั้นที่สองนะครับ ใช้เงิน หกร้อยห้าสิบ บวก damage อีก หนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์บวกอีก เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์จาก orb นะครับนี่ ชึบ เป็นสองสามพันสองแล้ว นี่อัพขั้นที่สามนะครับ ใช้เงินทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ บวกกับเปลี่ยน Effect Skill แล้วก็เปลี่ยนเพิ่ม damage อีก สองร้อยสิบสาม แล้วก็เพิ่มเวลาการโจมตีอีก สองวินะครับ น่าจะตีเป็น เอ โอ อี แล้วแหละชึบนี่เห็นไหม เป็นมินิ เอ โอ อี แล้วนะครับ เป็น เอ โอ อี ทรงกลวยนะ ไม่ใช่มินิสิ ต่อมานะครับ อัพขั้นที่สี่นะครับ ใช้ตังสองพันนะครับ แต่ไม่เพิ่ม damage หนึ่งร้อยสี่สิบสองคูณเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่บวกไปอีกเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะใช้เงิน สองพัน นะครับ damage ตอนนี้อัพขั้นสามเวลสี่สิบสามนะครับสาม ห้าพันสามร้อยหกสิบนะครับ กดอัพเลยชึบนี่เห็นไหม ตีหกพันเจ็ดร้อยแล้วนะครับหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ต่อมาอัพขั้นที่ห้านะครับ ใช้เงิน สองพันสองร้อยห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์การโจมตี แล้วก็ บวก damage อีก สามร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ระยะอีก สิบ นะครับ นี่ ชิบะคุฟิช finisher ด้วยนะ เห็นไหม นี่จะตีแอร์แล้วนะครับ นี่เห็นไหมสังเกตได้ว่าเอาขั้นนี้จะตีแอร์แล้ว เอาขั้นที่ห้านะครับ หรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอลองอีกสักตัวหนึ่งว่า มันตีแอร์แต่เริ่มเลยไหม เห็นปะ ต้องอัพขั้นที่ห้านะครับ ถึงจะตีแอร์นะ อันนี้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอวางหนวดดำแป๊บนึงนะครับ ชึบ ชึบชึบ นี่นะครับ นี้หนวดดำพี่ใส่ orb นะครับ orb เพิ่มระยะมานะ หนวดดำนะครับ ถ้าไม่ใส่ orb เพิ่มระยะ ระยะมันจะประมาณ สี่สิบ นะครับ นี่เห็นไหม orb เพิ่มระยะบวกอีกเอปีบวกระยะอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ นี่นะครับ ก็กลายเป็น สี่สิบแปดจุดสี่ นะครับ เห็นไหม ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันหลุดมาละ น่าจะไวอยู่แหละชึบโอเค นี่นะครับ เรามารีวิวต่อนะครับ ขั้นที่หกนะครับ อัพขั้นที่หกนะครับ ใช้เงิน สองพัน แล้วก็ บวก damage สี่ร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์อ่ะแล้วก็คูณไปอีกบวกไปอีก เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ของ damage สี่ร้อยยี่สิบหกนะครับ นี่ชึบนี่ ตีเป็น หมื่นสี่พัน นะครับ ตีแอร์นะครับ แล้วก็ตีเป็น เอ อี ทรงกลวยนี่ ประมาณ สามเหลี่ยม ตีเป็นสามเหลี่ยมเลยนะ เห็นไหม ประมาณนี้เลย นี่ครับ ต่อมานะครับ เราจะมารีวิว เอ้ยเดี๋ยว พี่ขอปรับ damage ก่อน พี่ลืม อ่ะ ชึบ แล้วก็ ชิป เดี๋ยว buff damage ไปเลยครับปุ๊บ นี่ นี่นะครับชิปนี่แหละ damage เป็น สี่หมื่นสามพัน นะครับตีแอร์นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ตีแอร์ด้วยเหมือนกันนะตีห้าวินะครับ ก็เป็นตัวที่ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับถ้าใส่ orb แล้วนะเพนนะ ค่าอัพแค่ เก้าพัน เก้าพันสองร้อย สิบแปดนี่เป็นเศษเท่าไหร่เนี่ย เก้าพันสองร้อย เศษๆนะพี่ตีเป็น เก้าพันสองร้อย ไปแล้วกันประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวตัวหลุดละพี่ขอไปกันแป๊บนึง ชึบ ไม่ดู damage ไม่ดู damage จึ๊บโอเค ตอนนี้เลยนะครับต่อมาพี่จะจะรีวิวเป็นเจ้าฮอก มีฮอกของเรานั่นเองมีฮอกนะตัวกลับมาติด meta แล้วพี่ว่าน่าจะพอใช้ได้อยู่นะครับนี่แหละ วางไปเลยนะครับปึ๊บเราตีตรงนี้แล้วกัน damage เริ่มต้นนะครับจากหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปลี่ยนเป็นเอ่อเมื่อใส่ orb แล้วเปลี่ยนเป็น สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะครับคือบวกมาอีก หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบดื้อๆเลย ตีสี่วิระยะหกสิบนะครับเริ่มแรกนะค่าวาง สี่พันสองร้อยห้าสิบ นะครับ อัพหนึ่งขั้นใช้ตัง สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็บวก damage หนึ่งร้อยสิบหกบวกระยะอีกห้านะครับอัพเลยชึบ อัพขั้นที่หนึ่งแล้วเมื่อกี้นี้พูดผิดพอดี damage จาก สองพัน กว่าเป็น สามพันแปดร้อยยี่สิบสอง นะครับนี่เวลห้าสิบเจ็ดนะครับยังไม่เต็มนะ ต่อมาอัพขั้นที่สองนะครับใช้เงิน สี่พันห้าร้อย บวกกับ damage อีกบวก damage อีก หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกระยะอีกห้านะครับอัพเลยครับชึบ ตอนนี้ตี ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับจาก สามพันเก้าร้อย นะ ต่อมานะครับอัพขั้นสุดท้ายอัพขั้นที่สามนะครับใช้เงิน หกพัน นะครับ ตีไวขึ้นหนึ่งเอ้ยตีไวขึ้นอีกหนึ่งวินะครับแล้วก็ระยะเพิ่มอีกห้าสิบแล้วก็บวก damage อีก หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ยหนึ่งร้อยบวกอีกหนึ่งร้อยห้าสิบห้าหน่วยหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะโกงไปนะชึบอัพนะครับ ตี damage เอ damage กลายเป็น เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็รอ buff damage รอแป๊บนึงนะชึบ โอเค เมื่อ buff damage แล้วพี่ว่าน่าจะจะขึ้นเกือบสองหมื่นนั่นเองนะ อาจจะสองหมื่นสี่หรือเปล่านี่เห็นไหม สองหมื่นสามพันเก้าร้อยนะครับตีสามวินะครับมีฮอกระยะหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับอ่านี่เนี่ย ราคาทั้งหมดประมาณนี่เห็นไหมหมื่นแปดนะครับหมื่นแปดพันห้าร้อย ตามนี้เลยนะครับ ตีสามวินะครับ ดีมากเลยนะพี่ว่าใส่ orb แล้วมันเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับมีฮอกนะ แล้วก็พี่ว่าจะลองจัด meta ฟาร์ม damage ดูนะครับพี่ยังไม่ได้เอารีคิริโตะเข้ามารีวิวเลยพี่ขอรีวิวเป็นเจ้า orb พวกนี้ทั้งหมดก่อนแล้วกัน ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะ คลิปหน้าพี่อาจจะรีวิวเป็นตัวใหม่ก่อนแล้วค่อยไป รีวิวคอมฟาร์ม damage แล้วกันประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณที่เข้ารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยก็ดีนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ